ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาในสิ่งต่างๆที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเรามาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานในปักแรกของชาวลัคนาราศีธนูนั้นในช่วงนี้คุณจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศได้รับการยอมรับเกี่ยวในเรื่องของการทำงานหากทำงานกันเป็นทีมคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานแล้วไม่ต้องทำงานคนเดียวพยายามทำงานแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีการปรึกษาหารือทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นโปรเจกต์คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากแต่หากใครทำงานอิสระก็ขอให้คุณนั้นมีเพื่อนร่วมงานที่ดี พยายามพูดคุยกันในเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนรวมทั้งในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างซึ่งจะเป็นช่องทางที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณนั้นได้อย่างดียิ่งขึ้นคุณจะมีการวางแผนงานต่างๆจากมันสมองของคุณทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าการงานของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรคุณก็จะสามารถรับมืออยู่และสามารถที่จะพัฒนางานของคุณได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนหรือได้โชคลาภเกี่ยวกับคู่ครองของคุณเป็นอย่างมากหากใครที่ยังไม่มีคู่ครองก็จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากคนใกล้ชิดจากครอบครัวจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งจะทำให้คุณนั้นสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหากใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอยู่หรือเป็นผู้นำครอบครัวคุณจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทำให้การเงินของคุณนั้นในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดนั้นช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครเข้ามา มากสักเท่าไหร่นักหรืออาจมีเข้ามาก็ยังไม่เป็นที่พึงพอใจของคุณคุณมักจะมีความคิดเห็นขัดแย้งไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่นักดังนั้นหากเป็นไปได้ช่วงนี้คุณอาจจะชะลอหรือเพลาในเรื่องของความรักไปสักเล็กน้อยอาจจะทุ่มเทให้กับการหาเงินหางานใหม่ๆซึ่งจะสร้างโอกาสที่ดีความมั่นคงให้กับตัวคุณก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีเรื่องระหองระแหงหรือมีปากเสียงหรือมีความคิดเห็นขัดแย้งกันบ้างก็ขอให้คุณนั้นพูดคุยกันด้วยสติปัญญาอย่าคุยกันด้วยอารมณ์หรืออาจจะใช้แต่ความคิดของตัวเองไม่รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายซึ่งจะทำให้เกิดการผิดใจกันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้มันจะเป็นการบั่นทอนความรักความสัมพันธ์ของคุณไปโดยใช่เหตุ ก็ขอให้คุณนั้นพยายามมีสติประคับประคองความรักของคุณไปในช่วงนี้และรับรองว่ามันก็จะผ่านไปได้ดังนั้นสรุปโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการที่คุณนั้นมีความคิดมีการวางแผนที่ดี ทำให้ในเรื่องของการงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้เพียงแค่ว่าคุณได้ลงมือทำและพยายามเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวการเงินของคุณนั้นก็จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับโชคลาภจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคู่คอหรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงคำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน